สมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้มีการจัดทำบุญถวายภัตตาหารและกับปัจจัยเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนที่เสียชีวิตเนื่องในวันนักข่าวปี 2567 ค่ะ นายชลทิศจันทร์สิงห์ค่ะนายกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีนายนพนภาพันเพ่งประธานมูลนิธิสื่อสร้างสุขพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษากรรมการสมาชิกสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีและสื่อมวลชนทุกแขนงในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารและกับปัจจัยแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน5รูปเนื่องในวันนักข่าววันที่5มีนาคม 2567 อยู่ที่วัดกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนที่เสียชีวิตค่ะทางด้านนายชลทิศจันทร์สิงห์นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้บอกว่าวันนักข่าวซึ่งก็ตรงกับวันที่5มีนาคมของทุกปีทางสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดงานเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งแต่ละปีก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปโดยในปีที่ผ่านๆมาจะมีการมอบทุนการศึกษาและชุดนักเรียนให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนการจัดเสวนาสื่อมวลชนเรื่องการปรับตัวของสื่อมวลชนในยุคดิจิทัลแต่สิ่งที่ปฏิบัติกันมาตลอดนะคะก็สิเป็นการทำบุญเลี้ยงพระเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับสื่อมวลชนในจังหวัดอุบลราชธานีที่ล่วงลับไปแล้วทุกสาขาทั้งบ่ว่าสิเป็นนักจัดรายการวิทยุนักหนังสือพิมพ์และนักโทรทัศน์ตั้งแต่ในอดีตจนฮอดปัจจุบันค่ะสำหรับวันนักข่าวในปี 2567 นี้นะคะทางสมาคมก็ได้เน้นการจัดงานแบบเรียบง่ายก็คือการทำบุญเลี้ยงพระปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งในปีนี้ทางสมาคมมีการจัดกิจกรรมภาคกลางวันค่ะมีการแข่งขันเซปักตะกร้อเพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนกับหน่วยงานราชการที่อาคารโดมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 อุบลราชธานี
ครับ
ส่วนภาคกลางคืนค่ะมีการจัดเลี้ยงสังสรรค์ที่โรงแรมซูนี่แกรนด์โดยการจัดงานวันนักข่าวปีนี้นะคะเพิ่นก็บอกว่าต้องขอขอบคุณหน่วยงานบ่ว่าสิเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนที่ได้ร่วมทำบุญกับทางสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีในเทื่อนี้นำค่ะ